สวัสดีทุกคนกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ผมนะนะครับ และวันนี้เราจะพาทุกคนนะมาล้างเคสนะครับ ผมจากสีเหลืองเป็นแบบใสมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขั้นตอนและก็อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ นะครับ อุปกรณ์ของเราก็ก็ต้องมีเคสอะเนาะอันดับแรกก็จะมีเคสสีเหลืองนะครับผมอันนี้เป็นเคสของผมเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะเหลืองนะแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับ ข้างหลังจะไม่เหลืองเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นของน้องนะครับผมนี่ ก็ค่อนข้างที่จะออกสีเหลืองหน่อยนะครับ แต่ก็ยังเป็นใสๆอยู่นะโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวหลักก็คือจะเป็นยาตัวนี้นะครับ ผมเป็นยาเอ่อเยนเชียนไวโอเลตนะครับ เป็นยาม่วงนะ จริงๆร้านขายยาก็มีนะอ่ะ ก็สามารถไป ซื้อได้นะครับผมนะราคาไม่แพง สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมเตรียมมาอีกก็จะเป็นน้ำนะครับ ธรรมดาน้ำเปล่าธรรมดา แล้วก็ มีเอ่อเป็นสไลด์นะครับ อันนี้เป็นน้ำสไลด์นะ สไลด์ล้างจานนะครับ อีกอันหนึ่งเอาไว้ เอ่อพอเวลาจุ่มเนี่ยเราก็ต้องเอามาถูอีกทีหนึ่งให้มันสะอาดนะครับ ไม่ติดม่วงไม่ติดม่วงเกินไปนะครับ ผมถ้าเราใส่เยอะเนี่ยบางทีเคสเนี่ยน้องของเราเนี่ยจะติดม่วงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมา ใส่แล้วกันนะ เริ่มใส่มือเดียวไม่ได้ เดี๋ยวขอเปิดฝาสักครู่นะฮะ ก็นะครับสภาพทุกคนเกียร์หวานๆนะครับ มัน มันหมุนตามหมดเลยนะ ก็เลยบอกว่า เลอะมือทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะกว่าจะออกก็แบบมือเลอะหมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ค่อยล้างออก แต่เขาบอกว่าล้าง <laughs> ล้างยากมากไม่เป็นไร งั้นเราเริ่มจากใส่สักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะมาเริ่มเลย ใส่นิดนึงซุป ไม่ต้องใส่เยอะมากอึ๊บอ่ะ เอ้ยผมลืมถุงมือ โอ้ชิต เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมไปหาถุงก่อน ลืมถุงมือ นี่ก็เยอะนะ ถุงมือเป็นคนแป๊บคนแป๊บหนึ่งไง อ่ะผมหู ผมว่ามันค่อนข้างที่จะม่วงไปหน่อยนะ ม่วงม่วงไปหน่อยนะครับ ผมว่าถ้าเอาน้องลงไปเนี่ยเคสม่วงแน่นอนนะ เดี๋ยวผมขอ อนุญาต อ่าเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วกันนะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ เติมน้ำเข้าไปใหม่นะเพราะว่ารู้สึกว่า อันเนี้ยมันดูม่วงเกินเกินเกินไปหน่อยนะครับ แป๊บนึงนะฮะ อ่ะผม <coughs> ตอนนี้ผมก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะเปลี่ยนน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะก็คือแบบว่าเทออกแล้วก็เติมน้ำใหม่เทออกแล้วก็เติมน้ำใหม่ประมาณสองรอบนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันจะปิดฝาก่อนนะครับเพื่อความ ปลอดภัยนะฮะปิดฝาก่อน อ่าปิดฝาน้องไว้ก่อนนะ โอเคเรียบร้อย อันนี้น้องก็อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะฮะเป็นเคสเล็กนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจุ่มเข้าไปฮะ ซุปซุปวางน้องลงไปประมาณ สิบห้าวิแล้วกันผมว่าสิบห้าวิหนึ่ง จบแล้วเอาขึ้นนะ เดี๋ยวนะทำไมมัน มันก็ยังเหมือนเดิม จุ่มใหม่ก่อนแล้วกันอ่ะ โอ้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมเติมน้ำเอ้ยเติมนี้ลงไปอีกอีกสักนิดนึงแล้วกัน หรือว่ารอดีอ่ะเดี๋ยวผมรอดีกว่า รอสักแป๊บหนึ่งนะประมาณหนึ่งนาที เริ่มเลย เดี๋ยวเราลองเอาขึ้นมาดูฮะทุกคน ซื้อ มันก็ยังไม่หายเหลืองนะ ยังมีความเหลืองเหลืองอยู่เดี๋ยวผมเอา อันนี้เติมเข้าไปแล้วกันนะครับ ผมว่ามัน ยังไม่ได้แน่เลยผมอาจจะเติมจางไปหน่อยนะทุกคน ซึบอ่ะ นี่อันนี้แบบบอกเลยว่าเข้มข้นเข้มข้นกลับมาเป็นกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลับมาจุดเริ่มต้นนั่นเองนะ คนคนคน สกสกสก อ่ะมาดูกัน เข้มจัดโอ้โหอย่างเข้มอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็ครบหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วนะฮะมาเราขึ้นมา สรุป อุ้ย เฮ้ยใสจริง มีความแบบ ใสขึ้นมาทุกคน ดูดิ เฮ้ย แต่แต่น้องจะม่วงแล้วนะ แต่ก็ใสนะครับใสขึ้นใสขึ้น เฮ้ย ใสเลยอะ เดี๋ยวเราลองขัดดีกว่านะเดี๋ยวเอามาขัดดีกว่าเพราะว่า หรือว่าเอาอีกนิดนึง ผมจุ่มอีกนิดนึงแล้วอ่ะ เอาอีกนิดนึง ซึบ อ่ะ โอเคฟืบขึ้นมา ใส่นะทุกคนใส่ใส่เดี๋ยวผมลองขัดออกนะสีม่วงมัน จะได้ออกนะสักครู่นะฮะ ทุกคนผมไม่อยากจะเชื่อว่า มันใสเว้ยดูดิ มันใสมากโอ้โหโคตรใหม่วะ เหมือนได้ใหม่เลยนะฮะ แต่แต่ในกล้องมันคือแบบมันก็ใหม่นะแต่ว่าของจริงมันก็ ประมาณผมว่าประมาณแบบ สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคือแบบ เหลืองไหมมุมมองเนี่ยผมว่ายังมีความหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของแสงแดดนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นแสงเพราะว่าเออแสงจากเนี้ยมันก็เลยส่องมาแต่คือแบบใสมากทุกคนดูดิ คือสะอาดมากฮะวิธีนี้แบบ work จริง นะครับผมก็ ผมจับเวลาก็ประมาณนาทีกว่านะประมาณหนึ่งนาทีนะครับ มาหนึ่งนาทีของผมนะ มันใสมากโอ้โหโคตรต่างอะดูดิ คือแบบต่างกันจัดอะ ก็ผมใช้สไลด์นะอะไรเงี้ยฟองน้ำสไลด์อะไรเงี้ยต่างๆขัดอีกรอบหนึ่งนะฮะให้มันสะอาดเห็นไหมทุกคนดู โหคือแบบ โคตรดีอะ คือ work มากทุกคนนำไปใช้กันได้นะเดี๋ยวเรามาทำอีกอันนึงนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นของน้องนะครับ เอาจุ่มไปชูส จุ่มไปให้มิดเอ้ยหายละ จุ่มไปให้มิช มิช โอ้ไม่มีจริงๆเพราะว่าเคสอันนี้ใหญ่นะ เคสนี้ใหญ่มากโอ้เราเอียง เอียงเอาโอเคได้ละ อ่า ดูดิคือบอกว่าใหม่จริง อืม เดี๋ยวรอประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ หนึ่งนาทีเดี๋ยวเริ่มจับเลยแล้วกันอ่ะ อ่ะแล้วผมตอนนี้เราก็ครบหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าข้างเคสของน้องจะเป็นยังไงนะ อุ้ยใหม่ขึ้นว่ะเฮ้ยทุกคน สวยๆเลยดูดิ โอ้โห อันนี้ผมแช่ไว้อีกสักแป๊บนึงแล้วกัน ประมาณสามสิบวิสามสิบวิ โอเคมาเอาขึ้นมา ซึบ จุ่มนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตถูถูแป๊บหนึ่งนะฮะถูถูแป๊บหนึ่งไม่มีขาตั้งกล้องนะ อ่ะตอนนี้นะครับคือมัน ขาวมากทุกคนเห็นไหมครับว่ามัน ดูดีแบบ กว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพน่าจะเห็นอยู่นะ อ่ะนะครับก็ดูดีมากเลยนะ แต่ว่าข้างในเนี่ยเรื่องของพลาสติกตรงนี้ผมมองว่าที่เป็น green screen นะมันก็จะเป็นสีเหลืองคราบอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม อืมมันก็ไม่ออกนะฮะเป็นตามอายุการใช้งานนะแต่ ส่วนพวกพลาเอ่อพลาสติกนะฮะเขาเรียกพลาสติกป่ะ พลาสติกแข็งเหมือนกันนะ มันเป็นยางอะพลาสติกยางเออนั่นแหละก็มีความแบบใสมากขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ดูดีมากขึ้นเลยนะฮะ อืมผมว่า work นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเทียบดู เห็นไหมถ้ามองจากในกล้องคือมัน ใสมากเลยนะฮะแต่ถ้ามองจริงๆอาจจะมีความเหลืองบ้างนิดนิดหนึ่งจริงนะครับแต่มันดูดีขึ้นแต่ก่อนมากเลย แต่ว่าด้วยความที่ผมถ่ายตอนเย็นอาจจะมีเรื่องของแสงพระอาทิตย์มันอาจจะมาเอ่อกระทบกับพวกเคสอย่างนี้ก็เลยแบบอาจจะมองว่าเหลืองนะแต่คือในกล้องคือมัน มันดีมากนะครับดูใกล้แล้วกันอ่ะ ใกล้มากไม่ได้นะกล้องไม่โฟกัสอีกนะฮะ ผมว่าผ่านนะครับผมสำหรับ คนที่ชอบใช้เคสใสนะครับผม แล้วไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆผมแนะนำวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็ไปหาซื้อกันได้ยาม่วงนะครับ หรือว่า Gentian Violet นะ Gentian Violet นั่นเองนะครับ เปื้อนมือหมดแล้วจบเลยนะฮะผม เดี๋ยวต้องไปล้างอีกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกมาขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ